สวัสดีครับ TheGuidelanna.com นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ ซึ่ง อยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ การเดินทางมายังน้ำตกห้วยทรายเหลืองนี่นะครับ ก็ ขับรถผ่านจุดตรวจที่ 1 มาขึ้นมาทางดอยอินทนนท์นะครับ แล้วก็ถึงจุดตรวจที่ 2 ก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับผม ซึ่งมันจะมีป้ายบอกทางว่าไปทางอำเภอแม่แจ่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้ำตกห้วยทรายเหลืองกันครับ นี่ครับเราถึงแล้วครับน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ สวยงามครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ ซึ่งอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ น้ำตกแห่งนี้มีความสูงประมาณ 60 เมตรนะครับ สวยงามครับ ไหลลงสู่ลำธารด้านล่าง น้ำใสมากๆนะครับ ข้อมูลของน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ มีความสูงประมาณ 60 เมตร เกิดจากยอดดอยกิ่วแม่ปานนะครับ ลำห้วยมีน้ำใสน้ำไหลตลอดทั้งปีครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเคยเสด็จ ทอดพระเนตรที่นี่เมื่อปี 2528 นะครับ